ากว่าพี่พรรักนีจริงๆนะให้นีเห็นใจแต่นะพี่นะ มากลับไปห้องกับเมีย ไหนๆก็เมียตามมาแล้วให้เมียเห็นใจนะ นี่จะพาฉันกลับหรือจ๊ะค่ะ ถ้าหากว่าพี่พรรักน้องจริงๆก็ให้น้องเห็นใจมาดิพี่มา มากลับห้องน้องมา จ้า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 
นั่นแหละปะนั่นแหละทองก็เรียกว่าทุ่งปลายเสา พอลุ่มน้อยปัดนักกำเชยไปตามลุ่มแต่ละ กูคนหนึ่งกูยกแต่เสาทุ่งไม่ใช่เพราะแรกกูลุ่มปัดนี่ ไงมึงก็ไม่พูดแล้วไอ้เปรต แต่ว่าเราปรารภเรื่องนี้แต่ก่อนตาทอง ปรารภไอ้โม่ที่ไม่มีที่อยู่ไม่มีที่กินไม่มีที่ตั้งหม้อไม่มีที่ตั้งแกงไม่ที่อาศัย น่าสงสารเหมือนกันนั่น ถ้าพ่อเคยบอกว่ามึงกันมึงไม่ที่อยู่ไหนก็ต้องเปลือกกูไอ้ผานาเก้อเรือนกู ไปถ้าไปผาถ้าได้เท่าไปต้องเท่ากับพอดี ว่าด้านนึงก็ไม่ต้องกันเข้ากับกูนั่นเลย ดีใจแขตาย ได้ผาเรือนเพื่อนแต่ว่าอย่าดีนุกนายโม่ปล่อยผาเพื่อนนะ วันเจ้าเรือนดีก็ดีวันมันไม่ดีมันไม่ผักยิกผักลายนี่มันห้ามเรือนมันไปแล้วก็เถียวผาวงอยู่แต่ละโอ้ยตะลุผามาอ๋อลูกว่างลูกว่างลูกว่าง มาต้องลูกว่างลูกว่าง ผมจะร่าเรื่องจริงไงเปรตนี่ตายว่องไปนี่ ว่ากันคนข้อหน้าแคบปนันไม่กี่คลองลูกมีวังละ
ว่าตัดสนีและจุมปาและใจมาห้องตาหลักน้องนะพี่จ้า และพี่พรนะว่าคุณอย่าไปไหน อย่าไปหาเมียอื่นเลยควินน้ำใจว่าอย่าไปเลยพี่พร รัวมองนอนกานี แต่ใจอย่าไปไหน และอยู่กับน้อง และพี่พรนะ ไม่ไปกันเลยจ้า ว่าแต่ใจอย่าไปไหนและอยู่กับน้องอยู่รัวมองกรอกที ตั้งแต่ก่อนมาแล้วพี่พอนะ ว่าน้องได้เคยเสียสี ได้เสียข้าวเสียของเสียร่างน้องนี่เสียเพราะรักสามี ก็ให้เพียงใจ พี่พร อย่าจากเมียไปนะพี่นะ
นี่จ๋าฉันจะบอกนี่กรุงไปกรุงมานี่ไอ้ นี่รักผัวก็นี่ต้องบูชาผัวใช่ไหม
นี่ทั้งรักนี่ทั้งบูชาค่ะ ถ้าหากว่านี่บูชาผัวก็อย่าชื่อเสียงของผัวตกต่ำลงไปนะนี่นะ เพราะฉันได้นัดหมายสัญญาวันแต่งงานกับลัดดาไว้แล้ว แต่ถ้าหากว่าฉันนิ่งเสียอย่างนี้ไม่ไปพูดอะไรให้ลัดดารู้ก็ลัดดาก็จะเสียใจจาก เมื่อลัดดาเสียใจแล้วเราก็จะถูกรับโทษขอให้นี่ลองคิดลัดดาก็เป็นผู้บริหารกิจการแผ่นดินก็จะสั่งอะไรก็สั่งได้ก็สั่งประหารชีวิตก็ยังได้นี่ขอให้ผัวมีชีวิตอยู่กันนีแต่นานีนะ และพี่พรจะว่ายังไงก็บอกเมียแต่นะคะ นี่นัดอ่านกับลัดดาไว้แล้ววันที่30เดือนกันยาแต่งงานถ้าหากว่าไม่ได้แต่งงานก็มีแต่เราจะถูกรับโทษ แต่อย่างนั้นก็นีจะอนุโลมให้กับพี่ พี่ไปบอกเลิกก็ได้ไหมคะ อ๋อไปบอกเลิกก็เลยจ้าค่ะ เลยก็ถามว่าทำไมที่บอกเลิก ก็บอกว่าสงสารเมียเมียวอนนะพี่นะจะตกลงชลากรนะไปบอกเลิกงานเขา เชิญตนะคะจะ ลำบากเนี่ยโบราณท่านกล่าวแล้ว ว่าที่สุขยานอนเมียวอนยายินไอเราเนี่ยก็เสียเพราะเมียวอนแต่เมียคนนี้สำคัญจริง ปากจัดไม่มีมนุษย์ แต่ชีวิตลูกผู้ชายเราถือมติอย่างหนึ่งว่าเราจะไม่กลัวเมียเป็นอันขาดแต่เฉพาะเมียคนนี้ไม่กลัวก็จริงอยู่แต่เกรงก็ แล้วชายเมียทองมาจากห้องเพื่อไปบอกข้าวไปบอกเศร้าลัดดามาสิ เลยเสด็จจากอามลา วันนี้ทัศนีมาตึงปรางเทวี นั่งกราบพามซ้ำครา ถวายบังคมครับองค์หญิงโธ่ อุดมพร ทำไม ที่มากราบไหว้บูชาฉันอีก แกเป็นสามีของฉัน จะมาไหว้เมียควรเหรอนี้ ผมขอยกเลิกครับ อะไรจะยกเลิก ผมจะมาบอกเลิกพิธีงาน จะไม่แต่งแล้วครับ ทำไมจะไม่แต่งล่ะ เนื่องจากเมียเขาวอนครับ ก็อยากให้อยู่คู่ผัวตัวเมียเฉพาะกับเขาเท่านั้นไม่อยากที่จะมีเมียอื่นครับ เมียนำไปบังคับแล้วเหรอนี่ ไม่ได้บังคับก็ขอร้องขอร้อง แล้วคุณกลัวเมียเหรอ ไม่กลัวครับแต่ว่าเกรง
เอาละอุดมพรแกจะมาบอกเลิกงานไม่แต่งงานแกเข้าใจไหมฉันได้เสียสละความเป็นสาวให้แกตั้งหลายครั้งมาแล้วแกไม่เห็นใจบ้างเหรอเนี่ย
การที่คุณเสียสละหรือครับขอให้คุณอุปมาว่าความขวัญแล้วก็หมดเรื่องกันไป
อุปมาว่าความขวัญเกือบจะมีท้องไปแล้วก็ยังขวัญ เจ็บใจ เอาละอุดมพร ฉันมีคำพูดคำเดียวเท่านี้เมื่อแกตอบได้ก็ลองตอบ นะ ถ้าหากว่า แกไม่แต่งงาน ก็ฉันจะรับสั่งประหารชีวิต ถ้าแกแต่งงานแกได้รับตำแหน่งพระมหากษัตริย์ แกอยากที่จะตายหรือจะอยากเป็นพระมหากษัตริย์ลองตอบสิ
ลำบากจริง ชีวิตเป็นของที่มีค่าชีวิตเป็นของที่หายาก ใครหนอที่จะไม่รักชีวิต เอาเลยครับตกลง แต่งงาน
แต่งงานเหรอ
แต่งงานครับ
ประเดี๋ยวเมียตามมาอีกว่าไง
ตบหน้า
ยศไอ้เรื่องตบหน้า แล้วนี่น้องโดยความคล่องและพี่น้องเราติดตามมา แล้วคอยภาษาดาจะกลับเวลาไหน ด้วยความคล่องรู้บ้านติดตามไปตึงปรางในหลักดามามองเห็นสามี ก้าวมาไกลลายตาม
ว่าดีและความชั่ว ว่าก้าวมาไกลแล้วลายตามแต่ความชั่วคุณทูหนูว่าจะไม่ละ คำพูดและพี่พ่อนะ ทำให้เสื่อมศักดิ์ศรีพี่นะ พี่พรคะ พี่พรพูดว่ายังไงล่ะคะ
อ้าว
นี่ตามมาทำไมอีกล่ะนี่จ๋า ฉันคอยไม่เห็นพี่พรกลับ ข้องใจจึงได้ตามมาค่ะ นี่จ๋าฉันจะกลับไปไม่ได้แล้วฉันจะบอกนี่โดยตรงไปตรงมานะนี่นะพูดกันยังเปิดอกเถอะ ถ้าหากวันนี้รักผัวนี่บูชาผัวขอให้ผัวของนี่มีชีวิตอยู่ต่อไปเถอะ ถ้าหากว่าฉันรักนี้ฉันถูกประหารชีวิตนี้ก็ต้องตกเป็นไม้ฉันก็ตายไป ดีกว่าขอให้นีเป็นไม้แต่ฉันมีชีวิตอยู่ให้นีไปมีผัวอื่นแต่ตนานีนะ นี่ถ้าหากว่าฉันไม่แต่งงานกับรัตดาฉันถูกประหารชีวิตขอชีวิตพี่ยังมีอยู่ในโลกนี้จะได้พบหน้าวันต่อไปละนี่จ๋าไอ้นี่ไปมีผัวอื่นแต่นะนี่นะปราณีกับพี่ พี่พรค่ะ คำพูดนี้นีลงเห็น เพราะนีเป็นเด็กวัด นีถึงอบรม นีรู้ชั่วรู้ดีรู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษ รู้ว่าสิ่งนี้จะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ นีก็รู้ทั้งนั้น คำพูดนี้นีเห็นใจพี่มาก แต่พี่อย่าเข้าใจผิดเลยนะ ว่านีจากพี่พรไปแล้ว นีจะไปมีผัวอื่น ไม่มีหรอกค่ะ นอกจากพี่พรและนีจะไม่เอาใครก็มาเป็นสอง แต่ขอให้พี่พรแต่งงานกับเขาเถอะ นีจะขอกราบแทบเท้า เดินทางไปยังวัฒนาจารย์ ไปเรียนให้ท่านรู้และนีจะบวชถวายชีวิตต่อพุทธศาสนา นีจะยอมตายในร่มผ้าสากวพัด นีจะไม่หาผัวใหม่ค่ะ
ขอบใจแล้วนะนี่นะแต่อย่างนั้นขอบพระคุณอย่างยิ่ง
เมืองขา ผัวฉันพูดได้แขวง นี้ก็ไม่มีปากเสียงที่จะพูดต่อไปแล้ว หมดคำพูดเลยค่ะ
กันหมดคำพูดแล้วกันด่าอะไรกันนั้น
แล้วจะไปด่าเขาทำไมเรา
ในว่าหมดคำพูดกันหมดคำพูดยังแต่คำด่า กันลงมือด่า
แล้วจะไปด่าใครอ่ะ
ได้โม่เกี่ยวพวกเพื่อนนู่นเลย ใจตั้งทองไหมอ่ะ จับเปรตเอาของเพื่อนด่าเตรียมฉาเอิดนี่ อย่าไปโยนแกเมืองน้องนี่ยันแกเด็กวัดแกถึงอบรมแกเที่ยวด่าคือไรไม่ไหม คนชั่วคนดีแกมองเห็นเลว ไม่ความว่าพวกแกผู้ยิ่งต้องการนี่เอาทุกๆคนแต่กันพวกแกไม่รักไม่ใครแล้วกะยิ่งไล่ไม่เดียวไปได้นะถูดตั้งไล่แล่ก็ต้องถูดพวกเอง อุปมาว่าเราปลูกพลาวไว้ต้นนึง ไอ้กาหลอกมันต้องการกินมะพร้าวแต่ว่าเราจะไปลักกาหลอกไปตีกาหลอกไอ้มดมาหน้ามดไม้ถ้าเมื่อได้ขอนพลาวและกาหลอกมันไม่มานั่นเลยละความจริงแต่ในนี้แกยอมโทษแต่พวกแกคนเดียวแต่ว่าพวกแกแกรักแกไม่ลงโทษ แกยอมตัดสินใจว่าเป็นกรรมของแกมึงอย่าไปย้อนแกตายแกด่านั่น ลูกเลยแต่เขาว่าเมียน้อยกับเมียลูกทำไมด่ากันมันเชื่อมลูกว่าด้าน แต่ในโลกลำๆมาอย่าให้เชื่อมนี่ มึงมองเล่แต่ถูกกูปุ๊ดเลยเรื่องเมียน้อยกับเมียหลวงเลยหลอกว่านกับคนตาดมถูกรายการเลย ด่าตรงนี้ด่าตา
ฉันไม่ด่าก็เลยค่ะ
ไม่ด่าไม่ได้เรื่องเมียน้อยอย่าปล่อยให้เอิดตาปล่อยเมียน้อยเอิดแล้วเสียตาเลย จากตัวอย่างให้เห็นง่ายๆว่าเมียน้อยกับเมียหลวงเหมือนกับต้นไทรกับต้นโนดพนันเลย ไม่เห็นต้นไทรเล็กออกในกาบโนดต้นแต่เท่านิ้วมือลมพัดเล่นลมริงริงอยู่ ปล่อยกันแล้วโนโรปล่อยกันแล้วโนโรอยู่ พอมันใหญ่ตาหลัดโนดหยอดลุดลุยอะไร ไอ้นี่ว่ากันจัดการเสียเร็วอย่าตันหยอดลุดเอาตาด้าตา
ไม่ด่าเลยค่ะ
แล้วมาโยนไม่ได้ตั้งอารมณ์จริงเหรือไงปรีบนี่
พี่พรขา ขอให้พี่แต่งงานมีความสุขนะพี่นะ นี่จะเดินทางไปบวชที่วัฒนาจารย์ค่ะ
โธ่ น่าสงสารนี่ก็จริงนี่นะ เป็นผู้หญิงที่มีจรรยาหรือมารยาทอันดีงามมากนะพี่พรนะ เราควรจะเห็นใจเขา เอาละพี่พร ตอนที่นีเดินทางไปบวช ลัดดาจะยอมสละเงิน 1,000 นะพี่นะ เอาไว้นีไปซื้อขนมกินตอนเดินทาง เอาให้ก็สิพี่ นี่ นีเห็นใจลัดดาเขาบ้างนะ สละเงิน 1,000 บาทให้นีเอาไปซื้อขนมกินเมื่อตอนเดินทาง และให้นีเข้าใจซะด้วยว่าเงินนี้เป็นเงินที่ใช้แทนคุณค่าที่เขาเอาผัวนีไว้
ถ้าอย่างนั้นอย่าเลยนะพี่พรนะ นีจะไม่ขอรับประทานเอาไปอย่างนี้
ทำไม
ประชาชนในนครเชียงแสนจะติเตียนนี หาว่านีคนจน เพราะพี่พรก็พูดประณามนีอยู่แล้ว ว่านีเป็นเด็กวัดขอทานชาวบ้านกิน กินเด่นวัด ถ้าหากว่านีเอาเงิน 1,000 บาทนี้ไป คนทั้งหลายจะมองหาว่านีจริง เป็นคนจนจริง ถึงกับขายผัวแลกกิน ผัวของนีไม่ใช่ราคา 1,000 บาทหนึ่ง พูดถึงราคาก็สุดที่จะคนละนานับ ที่นีจะมาเอาเงินค่าผัว 1,000 บาทไม่ควร นีจะไม่เอาเลยค่ะ
ว่าพระมหากษัตริย์ก็ติมมีไว้ใช้งานเหมือนกัน และตายไปนี่ก็ราคา 1,000 ก็ซื้อไว้ 1,000 ไว้ทำพระมหากษัตริย์ ตายไปไม่รู้นับถือกันตรงไหนกันราคาเท่านั้น แต่วัวชนก็มากกว่า ไอ้บ้า มึงพูดยังไงไอ้เมืองฮะ ไม่ต้องการพูดเหลี่ยมดิ นายเรากำพรือกันดี บูชากันไม่ดี แล้วก็กูแจกลุ่มเดียน ซื้อไว้ทำพระมหากษัตริย์ ราคา 1,000 แต่วัวชนก็มากกว่า อย่าเอามาพูดสิ อีนีเงิน 1,000 บาทนี้มึงไม่เอาไปเหรอ
ก็หนูจะไม่เอาค่ะ กลัวชาวเมืองเชียงแสนก็จะติเตียน
ดี กูถือว่าอีนีเนี่ยมาตามคำไอ้เมืองทุกอย่าง เอาละเงิน 1,000 บาทนี้อีนีไม่เอาก็ดีแล้ว เราก็จะไม่คิดเอากลับลัดดาเอ๋ย เอาซื้อขนมให้หมามันกินซะดีกว่า
โธ่ พี่เมืองขา ฟังพี่พรพูด ให้นีเสื่อมเสียทั้งนั้น เงินที่เขาให้นีมาแล้ว นีไม่เอา เขาก็ไม่เอาคืน ก็ยอมซื้อขนมให้หมากินค่ะ
ว่างเขาได้รับตำแหน่งนี่ก็เลี้ยงพรรคพวกก็มั่งเลย ไอ้บ้า โอ้มาเรื่องจริงไอ้ปรีนี่พอดิ ไอ้ไรแกปลำได้ก่อนข้อหน้าแคบ อ๋อก็ได้เลื่อนตำแหน่งเนี่ยต้องไม่เลี้ยง ก็เลื่อนยศเนี่ยนึกแล่อะ มึงคิดแล่แต่มากกันย่อยอย่างใดกินเลี้ยง นายย่อยๆโตๆเราก็เลื่อนตำแหน่งเลี้ยงมา ย่อยครันเหมือนกันนั่นมา ว่าตึงย่อยกับมาและว่าตึงมากับได้ย่อยตา ถ้าพูดตึงย่อยย่อยครันนั่นพวกมา มึงไม่เห็นเหรอสถานที่ไหนก็กักขังคนแม่ข้าวมาข้าวได้เคยอ่านพูดมาละ อันนี้นั่งแกล้งหนูละแกล้งพันนี้เก็บคนย่อย5 บาทเด็ก3 บาทมึงนึกเลยอ่ะกับมาเคยสู้แกป่ะ พี่เพ่และแม่อ่ะ ย่อยได้ทีแล้วมันไปเที่ยวน้อยอื่นเบียร์ผักผ้าไม่ต้องหนุ่งนะ ความทุกข์มันอยู่ก้าวหน้าอยู่แล้วทุกวิธีทางนุ แต่นี่ผู้เล่นนายอายลงพ้นตายที่ทุดเมียกำได้ปักเสียอื่นตอกเฮ้ยไหนงั้น จริงนะมันน่าจัดเชิญเหมือนกันนั่นมามันย่อยไปแวกแนวไปเรื่องนึงเหมือนกันแหละ
พี่พรขา พี่พรไม่ควรที่จะด่าว่าหรือปรานามีนะ นี่จะขอลาไปก่อนองค์หญิงขอให้คุณในแต่งงานได้รับความสุขรับความเจริญกันเถอะนะ นี่จะก้มหน้าไปตามยาถาคำลาก่อนนะพี่พรขา
ไปแต่ไหนนี่จะไปบวชที่ไหนก็สุดแล้วแต่ เราปันเพื่อไอ้ทองไม่ทุกไปตำนองนี้ ไปตำนองนี้อยู่ทีและรู้แล้วว่าอุดมพรนายเรา แต่ว่าบริษัททั้งเลวันหมอบไม้ว่าถ้าพิจอบหลอกกลางประกันเลยอย่าเที่ยวกับหลายประจันหน้าช่วยไปส่งให้ตึงทีแก ก็ต้องไปส่งหนองนี้ไอ้เมือง ถึงอีไปกันเดียวก็แล้วแหละมากินเลี้ยงกันเดียวรวมกวาดกันพอได้เลยไอ้บ้า ไปท่องตามหนองนี้ไป ไอ้เมืองมึงจะไปไงดีเหรองั้นแล้วไปส่งแกเลย อ๋อไปก็ไป งั้นแล้วไม่ต้องลาต้องไหว้กันแล้วน่าลากาพันไหว้ไม่ลงนี่เว้ย ไอ้บ้า ไอ้ผมไอ้ต้องไปส่งน้องนี้อีกครับไอ้ทองมึงพอใจไก่นี้แล้วก็มึงไปไก่นี้มึงไม่ควรที่จะกลับมาอยู่กับกูต่อไปไป ไอ้ตาปนั้นไอ้นักใจเดียวแล้ว ไอ้ร่าก็แล้วไอ้กูจะไอ้เอา และต้องลำพลื้อมันแคนลำลูกที่เครื่องยนต์ ว่าเจ้าลัดดาอยู่กับใจและมอมน้องสบายนัก ความเป็นบวงว่าหลักและพี่พ่อนะหนูไม่ไปไหน กล่าววันที่15 เดือนกันยาแล้วคงบายใจนะพี่นะ เราได้แต่งงานกันที่ในพระพา กล่าวนี้น้องสาวเดินรองแล้วข้าป่าไม้น้ำเน็บพลอยย้อยพลาย และเพื่อนยิ่ง ย้อยซ้ายขวา
แสนเสียใจแล้วกษัตริย์และปัสดาตองกำหน้าผมดัด รีบไปวัดพระมูนี
นี่น้องนี่ไปบวชเลยครับ
ก็ไปบวชสิคะ
แล้วน้องนี่คิดไปบวชพันนี้น้องนี่เข้าใจว่าเพื่อ
ฉันไม่อยากที่จะมีผัวอื่นค่ะ
ไม่อยากมีผู้อื่น
ค่ะ
นี่ถ้าหากว่าน้องนี่ไปบวช ไอ้ผู้ที่เข้าใจทุกข์กับสรรเสริญว่านั่นแหละยิ่งดีไม่อยากหาผู้เป็นรอง แค่นี้พวกเข้าใจผิดก็มันพูดไปทางหนึ่งเลยครับ
ผู้ที่เข้าใจผิดมันจะพูดยังไง
เช่นพวกเมืองเชียงแสนเนี่ย มันปลาน้ำอยู่แล้วว่าน้องนี่เป็นคนจนเข็ญใจขอทานชาวบ้านกินกินดินวัด ครนี้ถ้าเมื่ออุดมพร ย่าลางจากน้องนี่ไปถ้าน้องนี่ไปบวชแค่นี้พวกนั้นแหละปลาน้ำนะ
มันจะปราณามว่ายังไงไม่ทราบ
มันว่านั้นเลยยิ่งกันฉาบเร็วเลยทำให้เคยเอาเบื่อบวชอันนี้เชื่อม แค่นี้ตั้งตีตุกพออุดมพรทิ้งเราหาพวกทันที พวกเมืองเชียงแสนกลับสรรเสริญว่านั้นแหละชาติยิ่งดีเพราะใครเคยต้องการอยู่ตั้งเพพอพวกทิ้งกี่วันเลยได้เอิ้นทันทีเพราะคุณวังอยู่นั่น ฉันมีชื่อเสียง สุดแล้วแต่น้องนี่คิด
เอาแต่อย่างนั้นก็จะคิดไปก่อนแล้วก็เดินไปก่อนนะคิดไปพลางอย่างนี้
อันแล้วไหวมีพวกไอ้บวชนะ
ค่ะ
แต่กันผมว่ามีพวกดีว่าอันถ้าคุณตกลงว่าพวกแววกัน ป้างอะไรเมื่อวันนี้ก็ยังได้
นั่นเหรอ
อันเลย
อ๋อฉันจะคิดไปก่อน
คิดแล่ดิอ่ะ ผมก็ไม่ใจได้เมียที่นี่
ฮะ แล้วบอก